เข้าอันนี้อันใหม่ใช่ไหมปุ้ย อันนี้อันใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันที่อยู่ฝั่งนั้น
ปุ้ยลองเอาไอ้ตรงนี้มาดูซิเคอยากเห็นว่ามัน
อยากรู้ว่าข้าวปลายมันเท่ากันไหม
จ้ะอยากดูว่ามัน <laughs> เป็นยังไง ก็ได้
จากจากที่มันรั่วลงตอนเนี้ย รู้สึกว่าฝั่งนี้อ่อนกว่า เข้ากันไหม ไม่มีข้าวปลายเลย
ใช่ไหม
ไม่มีครับ
รู้เรื่อง รู้เรื่องไหม
ใช่
ห้าบาท กับเจ็ดบาท
ห้าบาทกับเจ็ดบาทซื้อเจ็ดบาทไปก่อน
เนาะ
ตัวตัวที่มันดีคือมีข้าวปลาย เก็บทำรีบเสร็จ เก็บทำยาก
เอาเข้าไปเอาเอาลำอีกไหม ลำอีกกระสอบ ตอนนี้ไม่กลางวันไม่ได้กินอะไร <laughs> เอาลำอีกกระสอบไหม
ฮะ
ลำมัน
ถ้ามีเวลามันง่ายนะผสมผสมไว้แล้วใส่กระสอบ เวลาเอาไป
เธอเคยเห็นเขาเอาให้ไหม
ไม่รู้
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใส่ถังเหรอ โอเค
อยากรู้ไหม
ทำไง
เขาเอาให้ยังไง
เอาลำไปโรยก่อนแล้วเอานี่โรยตาม
แล้วก็ยกกระสอบไปเทลากลาดพื้นไปเลย
โรย
เมื่อวานกูดูอยู่
มันก็ เป็ดมันเลือกกินเฉพาะไอตัว นี้เป็นหลัก ถ้าไปเทราดพื้นมันก็หายไปกับพื้น
อืมก็ง่ายๆไง ก็ทำแบบง่ายๆสไตล์ ยก
เหมือนผสมให้หมูนะหมูก็ ไม่มีที่ขนนะสิ
ก็ยกไปยกยกแล้วก็เทราดพื้นไปอันนี้ก็เทราดพื้นไปอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ มันต้องคลุกอย่างนี้ มันเม็ดใหญ่จริงๆมันก็คลุกไม่ค่อยเข้า
ต้องใช้จอบนะ
คั่ว
เออเออ แต่ไอ้นั่นมันมีข้าวปลายดีนะปุ้ยนะ
อืม
ใช่ไหม อีกอันไม่มี คงได้ไปเอาบ่อยๆ รู้แหล่งแล้ว แต่เราได้มาหกบาทห้าสิบ แล้ว ต่อไปเอาเยอะอาจจะได้ เอาทีละแบบว่าเยอะๆ ยี่สิบสามสิบถุงอะไรเงี้ยนะ อาจจะได้ถูกมาหกบาท เราจะต่อรองได้
ก็เฝ้าได้แค่นี้